ตรงนี้คือจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ เป็น แม่น้ำแม่เงา มาเจอกับแม่น้ำ ยวมนะครับ แม่น้ำแม่เงาก็มาจากท่าสองยางจังหวัดตากทางนู้นนะครับ ก็มาเจอกับ แม่น้ำยวมที่มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะเห็นนะฮะว่า ถ้าฝั่งขวามือก็คือ แม่น้ำยวมนี่นะครับ ก็อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ถ้าเลยไปทางฝั่งซ้ายมือนู้น จะเป็น แม่น้ำเงา ก็อยู่ทางฝั่งจังหวัด ตากนะครับ บังเอิญว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก แม่น้ำสองสี มีลักษณะ สีเหมือนกัน เราก็เลยไม่เห็น เป็นแม่น้ำสองสี ก็ ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ เอาครับให้มาดูรายละเอียดนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่เขาบอกว่า มีถ้าเป็นฤดูอื่นเราจะเห็นว่า แม่น้ำเงา ก็จะมีสีใส ส่วนแม่น้ำ ยวมจะมีสีขุ่นนะฮะ ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับว่า แม่น้ำสองสี อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ แม่เงานะครับ ลักษณะ เป็นแบบนั้นครับ อย่างที่บอกว่าบังเอิญว่าช่วงนี้ ฝนตกหนัก แม่น้ำสองสี ก็เหลือกลายเป็นแม่น้ำชนิดเดียวกัน เสียงดังๆเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของ นกขุนทองนะครับสองตัวที่บินข้ามไป ฝั่งนู้นคือฝั่งจังหวัดตาก ฝั่งนี้นะฮะก็คือ ใกล้ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาถ่ายป้ายสักหน่อยหนึ่ง นี่ครับเขาเขียนว่าจุดชมวิวแม่น้ำสองสี อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ